นิวคาสเซิลเปย์สี่สิบล้านปาดหน้าคว้าคูตินโญ่ร่วมทัพ ข่าวเร็ว ฉับไว แม่นยำ ตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru by Razor Benz ในวันนี้ครับ หลังจากที่ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับได้ย้ายจากเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาร่วมงานกับอดีตเพื่อนเก่าอย่างสตีเวนเจอราร์ดนะครับที่แอสตันวิลล่าในถิ่นวิลล่าพาร์คซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสองคนนี้เคยเล่นร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาที่แอนฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนบทบาทนะครับเมื่อกาลเวลามันผ่านไปครับเจอราร์ดก็ผันตัวเองเป็นโค้ชนะครับและคูตินโญ่เนี่ยก็ย้ายมาร่วมงานกับคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจในฝีเท้าเขานะครับและการที่ย้ายมาสู่ถิ่นวิลล่าพาร์คของคูตินโญ่เนี่ยก็เหมือนได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งนะครับจากตอนแรกที่แฟนของวิลล่าเนี่ยแอบกังวลถึงฟอร์มของคูตี้แต่ไปไปมาครับเขาคนนี้กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกว่าเกินคาดมากๆครับทำให้แฟนวิลล่านั้นรู้สึกชื่นชอบพอสมควรเลยนะครับและก็อยากจะให้วิลล่านั้นใช้ออปชั่นในการซื้อขาดคูตี้คนนี้จากบาร์เซโลนาในราคา สามสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งทางคูตี้นะครับยอมลดค่าเหนื่อยจากบาร์ซ่าเพื่อที่จะได้ย้ายมาถิ่นวิลล่าพาร์คนี้ลงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อยู่ดีนะครับนับว่าเป็นการแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาต้องการกลับมาเล่นฟุตบอลจริงๆเพราะตั้งแต่ที่เขาย้ายไปสู่บาร์เซโลนานะครับเรียกว่าเป็นแข้งไร้อนาคตไปเลยก็ได้จนกระทั่งย้ายกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษลีกที่เขาแจ้งเกิดได้อีกครั้งนะครับก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้โดยตอนนี้ครับคูตี้เนี่ยลงให้กับวิลล่าไปได้ถึง สิบสี่ นัดทำไป สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์นับว่าเป็นสถิติที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนเลยครับว่าเล่นดีแบบนี้ทางวิลล่าเองก็อยากใช้ออปชั่นในการซื้อขาดแต่ประเด็นครับมันอยู่ที่วิลล่าเนี่ยมองว่าราคา สี่สิบ ล้านยูโรหรือว่า สามสิบสาม ล้านปอนด์นั้นมันแพงเกินไปเพราะคูตี้เนี่ยเหลือสัญญากับบาร์ซ่าเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นทำไมต้องการค่าตัวเยอะขนาดนั้นและอายุของคูตี้ก็กำลังจะ สามสิบ ปีในมิถุนายนนี้แล้วด้วยนะครับและแน่นอนครับว่าเมื่อวิลล่าไม่พร้อมจ่ายก็มีหลากหลายทีมทั่วยุโรปพร้อมฉกตัวคูตี้คนนี้ไปร่วมทัพอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดนะครับจากรายงานของหลุยส์มิเกลซานส์นะครับสายข่าวน่าเชื่อถือของ ดาริโอ สปอร์ต นะครับได้รายงานว่าเอเย่นของฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยแจ้งมาที่บาร์ซ่าแล้วนะครับว่าตอนนี้นิวคาสเซิลพร้อมจ่ายเลยครับถ้าวิลล่าไม่พร้อมจ่ายนิวคาสเซิลพร้อมจ่ายพร้อมเปย์เต็มที่ในการดึงคูตี้คนนี้มาร่วมทัพในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คนะครับสี่สิบล้านยูโรเขาพร้อมจ่ายครับและค่าเหนื่อยตามที่นักเตะได้รับอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็พร้อมจ่ายเต็มที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะยังไงก็แล้วแต่นิวคาสเซิลพร้อมเปย์ไม่อั้นครับเพราะเชื่อว่าคูตี้คนนี้จะมาช่วยบัญชาเกมแดนกลางให้กับนิวคาสเซิลแล้วก็ยกระดับเกมรุกของทีมได้ดีอย่างแน่นอนนะครับและแน่นอนเลยครับว่าเรื่องนี้มันร้อนไปถึงถิ่นวิลล่าพาร์คแน่ๆนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อมาสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับทาง Sky Sports เนี่ยได้รายงานว่าทางแอสตันวิลล่าขอให้บาร์เซโลนานั้นประเมินค่าตัวของคูตี้ใหม่อีกครั้งหลังจบฤดูกาลนี้
เนื่องจากว่าพวกเขาหวังว่าคูตินโญ่นั้นจะมีราคาที่ถูกลงมาครึ่งหนึ่งนะครับเหลือที่ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้น เพราะวิลล่าเองเนี่ยไม่พร้อมจ่ายในราคา สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นออปชั่นที่คุยกันไว้แล้วครับว่าถ้าต้องการเนี่ยต้องเซ็นถาวรต้องจ่ายนะ สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งตอนแรกแอสตันวิลล่าก็โอเคนะครับทำให้ตอนนี้ครับกลายเป็นเกมพลิกนิวคาสเซิลที่พร้อมเปย์งบเสริมทัพเต็มที่อยู่แล้วครับในซัมเมอร์หน้าเพราะว่ารอดตกชั้นเนี่ยพวกเขาพร้อมจ่ายโดยก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของการงงการเงินอยู่เหมือนกันและถ้าคูตี้ฟอร์มดีแบบนี้วิลล่าไม่พร้อมจ่ายนิวคาสเซิลก็มีสิทธิ์นะครับส่วนทางนิวคาสเซิลเนี่ยต้องการสร้างทีมใหม่และมีเจ้าของสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอย่างเจ้าชายบินซอมานพวกเขาก็พร้อมเปย์ไม่อั้นเช่นเดียวกันเพราะถ้าคูตี้มาประสานงานกับบรูโน่ กิมาเรส แมตต์ ทาร์เก็ต คีรัน ทริปเปียร์ อัลไมรอน หรือจะเป็นแม้กระทั่งลูคัส ปาเกต้าที่ต้องการตัวมาจากโอลิมปิกลียงก็จะกลายเป็นสาม connection บราซิเลียนเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมคราวนี้ก็ต้องมาดูแล้วเลยครับว่าถ้านิวคาสเซิลพร้อมจ่ายแบบนี้แอสตันวิลล่าจะพร้อมสู้ราคาหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าแม้อดีตแข้งฝีเท้า world class นะฟิลิเป้คูตินโญ่เล่นได้ประมาณนี้ราคาประมาณนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลถ้าจะมองว่าแพงเกินไปก็อาจจะต้องหลีกทางให้ทีมทีมอื่นหรือเปล่านะครับลองคิดดูนะครับถ้าปาเกต้าย้ายมาอีกโอ้โหบรูโน่ก็มีอยู่คูตี้ก็มีอยู่และยังมีการผสมผสานกับโจลินตันไรอันเฟรเซอร์คนอื่นๆอีกนิวคาสเซิลเนี่ยจะเป็นการเริ่มทีมที่น่ากลัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมแฟนๆนิวคาสเซิลรู้สึกอย่างไรแฟนวิลล่ารู้สึกอย่างไรแฟนบาร์ซ่าอยากให้ไปทีมไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของ StepGuru กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เลสเบลลาไปก่อนสวัสดีครับ
สมัครใหม่ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝาก หนึ่งร้อย รับ สองร้อย คืนค่าคอม ศูนย์จุดเจ็ด ทุกยอดเล่น ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำ เล่นเสียจ่ายครึ่ง at StepGuru